สวัสดีครับ ผมอาจารย์สกรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของตัว Microsoft Excel 365 กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนที่เราจะเข้ามาในระบบเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ www.office.com นะครับ ตรงนี้นะครับ office.com นะครับ จากนั้นก็ทำการ sign in นะครับ sign in เข้าสู่ระบบนะครับ ด้วย ID password นะครับ ที่ผมได้ ส่งให้ไปแล้วนะครับ ก็ล็อกอินนะครับ ผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ ล็อกอินเข้ามาที่ตัว Office 365 นะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ PowerPoint นะครับ ตัวนี้เนาะ เราก็ คลิกเลือก PowerPoint ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็กด New Blank Presentation นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไร นะครับที่เหมือนหรือแตกต่างจาก PowerPoint ที่เราใช้กันเป็นโปรแกรมบน Windows บ้างนะครับ นะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของ PowerPoint นะครับที่เป็น Office 365 ที่ทำงานอยู่บนคลาวด์นะครับ ก็พอมันทำงานบนคลาวด์นะครับ ข้อดีของมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัวโปรแกรมลงบนเครื่องนะครับ แล้วก็ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็ใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับเข้าถึงได้โดยตรงนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปใช้ในส่วนของ การดูแลเรื่องของคอยอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ คอยจัดการซอฟต์แวร์ แล้วก็พอมันเป็นคลาวด์ปุ๊บเนี่ย เราแชร์ไฟล์ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูลักษณะหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็สังเกตว่าธีมของสีก็จะเป็นสีส้ม ซึ่งก็เป็นสีเดียวกันกับ PowerPoint เดิมนะครับ มีแท็บเมนูนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นะครับ ตรงนี้ก็จัดการเกี่ยวข้องกับพวกการเซฟ การเปิดไฟล์ การปริ้น การแชร์ต่างๆนะครับ ต่อมา Home ครับ Home เนี่ยก็จะคือหน้าจอหลักนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการจัดการเรื่องของการพิมพ์นะครับ เรื่องของการพิมพ์ก็เป็นพวก undo นะครับ ย้อนกลับในสิ่งที่ทำไปแล้วนะครับ การ clipboard เนาะ ก๊อปวาง การจัดการ format การสร้างสไลด์ใหม่นะครับ แล้วก็พวกเรื่องของการจัดการของตัวฟอนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งพอมันเป็นระบบคลาวด์ปั๊บ ฟอนต์จะถูกฝังติดตั้งเอามาไว้ให้หมดแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยฟอนต์จะมีเยอะมาก นะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้ได้ นะครับ เป็นจำนวนมาก นะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูเนาะนะครับแล้วก็มีเรื่องของการปรับขนาดฟอนต์นะครับ ปรับ ลดไซส์ขยายไซส์ต่างๆนะครับ ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ไฮไลท์ใส่สีตัวอักษรนะครับ แล้วก็อื่นๆเนาะ อย่างเช่น ขีดค่านะครับทำตัว เนี่ยนะครับ เป็นเลขห้อยข้างล่างห้อยข้างบน case change case เปลี่ยนเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็ clear format นะครับ ตรงนี้มีในส่วนของ ที่เป็น bullet นะครับ bullet ข้อย่อยเลือกได้นะครับ numbering นะครับ การเรียงข้อย่อยนะครับ ลักษณะการ alignment ข้อความครับ ชิดซ้ายกึ่งกลางชิดขวาหรือว่ากระจายนะครับ แล้วก็ ให้มันอยู่ด้านบนตรงกลางหรือด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เซตได้ นะครับ ตรงนี้ก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัดครับ line spacing นะครับ ต้องการให้ระยะห่างเป็น 1.0 1.5 นะครับ ตรงนี้ตั้งค่าไปแล้วเนี่ย ระยะของบรรทัดนะครับ มันจะมีระยะที่ต่างกันนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถกระจายข้อความให้มันดูหลวมๆ หรือว่าให้มันดูแน่น ๆ ได้ตรงนี้เนาะนะครับ shape ครับ ก็เอาไว้ใช้ในการวาด วัตถุนะครับต่างๆ ลงบน PowerPoint นะครับshape นี้อาจจะมีความซับซ้อนหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวผมจะลอง new slide ใหม่นะครับ new slide ใหม่ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวผมจะลองวาด shape ลงไปนะครับ ผมขอ พอเรา new slide ใหม่เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น 2 บล็อก อันนี้ก็คือลักษณะเหมือนกันกับตัวPowerPoint บน PC เนาะนะครับ เหมือนกันเนาะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็คลิกที่ขอบของ text box กด delete ที่คีย์บอร์ดเพื่อลบทิ้งได้นะครับ ผมจะลองมาวาด shape ดูนะครับ อ่ะผมวาดวงรีตัวนี้ นะครับ สังเกตเนาะกดปุ๊บ shape มาเลยนะครับ แล้วก็ให้เรา พิมพ์ได้เลยนะครับ อันนี้จะมีความแตกต่างจากตัว Word เนาะ เพราะว่า Word ตอนที่เราจะ insert shape ใช่ไหมครับ เราเลือก shape มาปั๊บ มันจะเป็นหน้าจอสำหรับการให้เราจัดการ shape ก่อน จัดการรูปทรงก่อนใส่ธงใส่เทคอะไรให้เสร็จ แล้วค่อยเอาทั้งหมดนั้นนะ เอามาลงใส่ในกระดาษ แต่ว่าพอเป็น PowerPoint เนี่ยมันทำได้เสร็จเลยนะครับ add มาแล้วก็มาทำตรงนี้ได้เลย นะครับ มีดีไซเนอร์ทางขวานะครับ คอยช่วยให้เรา มันจะคอยให้คำแนะนำนะครับว่าโอเค shape แบบนี้ใส่แบบไหนดีนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกมาให้ นะครับ แล้วเราก็สามารถ ลองเล่นดูได้เนาะตรงนี้นะครับ ลองไปกดดูนะครับ มันก็จะมีหลายแบบ นะครับ shape นี้ก็สามารถเทสีได้ นะครับ ตัวนี้เป็น theme color นะครับ เป็นเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้เป็น shape outline นะครับ shape outline ก็คือเส้นขอบนะครับ เนี่ยผมใส่เป็นเส้นขอบสีแดง นะครับ มองยากเนาะอ่ะปรับ weight หน่อยนึง ปรับให้มันหนาขึ้น 4 พิกเซล นี่ อย่างนี้นะครับ ก็เห็นชัดขึ้นละ นะครับ แล้วก็มีการเลือก สไตล์ อันนี้ในเคสที่เราอยากจะไม่อยากจะมาตั้งค่าเองทั้งหมดนะครับ อยากจะเลือกใน template ที่เขามีให้ก็เลือกตรงนี้ได้เลย นะครับ ตรงนี้ก็คือการจัดการว่าถ้ามันมีวัตถุเยอะๆนะครับ อยากจะให้ตัวไหนอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหลังมันซ้อนกันแบบไหนนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้ นะครับ alignment ครับ วัตถุมีหลายหลายอันจะจัดยังไงให้มันสวยงามเช่นนะครับ สมมุติว่าผม copy เนาะ Ctrl C Ctrl V มาสัก 4 อันสมมติ อ่ะ ขั้นแรกผมอยากให้ทั้ง 4 อันเนี่ย ตรงกันในแนวตั้งนะครับ ผมก็ต้อง drag ทั้งหมดก่อนปุ๊บใช่ไหมครับ มากดตรงนี้ แล้วก็มาเลือก align แล้วก็เลือก align center ครับ ปั๊บ ตรงไหม ตรงแล้วนะครับ จากนั้นถ้าสมมุติว่าผมอยากจะให้มันมีระยะห่างระหว่างวัตถุ สังเกตนะครับ ช่องบนเนี่ยจะห่างมากหน่อย ช่องตรงนี้จะห่างน้อยหน่อย อยากให้มันห่างเท่ากันนะครับ ผมก็มากดตรงนี้ครับ arrange นะครับ แล้วก็มาที่ align แล้วก็มาเลือก distribute vertical นะครับ กระจาย แนวตั้ง กดปั๊บนะครับ นี่กระจายแนวตั้ง ระยะห่างเท่ากัน เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จัดสรรเอาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการจัดการกับตัววัตถุต่างๆได้นะครับอ่ะต่อมาที่เมนู insert นะครับ insert เนี่ยเราสามารถ insert สไลด์ได้ นะครับ เราสามารถ reuse slide ก็คือถ้าเราเคยสร้างสไลด์มาแล้วในอดีตนะครับ เราเอา template เก่ากลับมาใช้ใหม่ได้ นะครับของผมก็จะมีอยู่แค่ 2-3 อันที่ผมเคยสร้างเล่นๆไว้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ ต่อมานะครับ table ครับ table ก็ลักษณะการสร้างนะครับ ก็เลือกเลยจะเอาไซส์ไหนนะครับ ปั๊บ table มานะครับ พอ table มาเสร็จแล้วก็ จัดครับ เอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเมนูสำหรับจัดการ table โผล่มาให้นะครับ เป็นเรื่องของ delete นะครับ delete table หรือว่าจะ delete row หรือว่าจะ delete column อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ insert ครับ insert อันนี้เป็น insert row นะครับ ดูจากรูปเนาะ สีฟ้ามันจะเป็นแนวนอนนะครับ ตรงเนี้ยแถบสีฟ้าจะเป็นแนวนอนก็คือ insert แถวนะครับ สีฟ้าเป็นแนวตั้งก็คือ insert column นะครับ split นะครับ ก็คือการแบ่งช่องนะครับสมมุติว่า เราเป็นช่องแบบนี้นะครับ เราอยากจะรวมช่องเราก็ drag 2ช่องเข้าด้วยกัน แล้วก็มาคลิก merge นะครับสองช่องเนี่ยจะถูกรวมเป็นช่องเดียวกัน ถ้าเราอยากจะแยกมันก็เอามา drag ในช่องที่เราอยากจะแยกนะครับ กด split แล้วก็เลือกเลยครับ จะเอาเป็นกี่คอลัมน์ สมมุติว่าผมอยากจะเพิ่มให้มันมากกว่าเดิมเป็น 4 คอลัมน์ กดโอเค อย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น 4 คอลัมน์ นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับไซส์นะครับ อันนี้ก็เอาไว้จัดการกับขนาดของ สไลด์นะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาทางขวามือตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดไซส์ไปแล้ว ก็สามารถใส่ขนาดได้นะครับ ซึ่งตอนนี้หน่วย default เป็นนิ้วนะครับ distribute ตัวนี้ก็เอาไว้กระจายขนาดครับ ขนาดของกรอบตารางเนาะ บางทีเวลาตอนเราทำงานทำไปทำมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะบางช่องเล็กบางช่องใหญ่ตัวเนี้ย นะครับ ก็คือกระจายแถวแนวตั้งนะ ให้ความสูงของแต่ละแถวมันเท่ากัน อันนี้ก็คือกระจายแนวนอนก็คือให้ความกว้างของแต่ละคอลัมน์มันเท่าๆกันนั่นเอง นะครับ ต่อมา Align อันนี้ก็เอาไว้กระจายข้อความที่อยู่ในตารางครับ ว่าให้มันเป็นแบบชิดซ้ายกึ่งกลางชิดขวา หรือถ้าตารางเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าข้อความเนี่ยนะครับ จะให้ข้อความเนี่ยอยู่ชิดบน อยู่กึ่งกลาง หรืออยู่ชิดด้านล่างก็ได้นะครับ Cell Margin ครับ ตัวนี้เป็นตัวจัดการระยะขอบของเซลล์นะครับ ว่าเราจะเซตให้มันมีระยะห่างมาจากขอบของเซลล์เนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 0.05 นิ้วนะครับ จากด้านบน จากด้านล่าง จากทางซ้ายทางขวา อันนี้ก็ set up ได้นะครับ แล้วก็มี Style Option นะครับ เอาไว้จัดการว่าอะไรจะเป็น header อะไรจะเป็น first row total row นะครับ แล้วก็มีตัวเหมือนกับเป็นธีมอะนะเป็น table style นะครับ เป็นธีม template ให้เราเลือกใช้ได้ ที่เหลือก็จะเป็น cell shading นะครับ ใส่สี alt text ก็คือใส่ข้อความอธิบาย border ก็คือ จะแบบมีเส้นขอบไหมเป็นเส้นทึบไหมนะครับ weight ก็ใส่น้ำหนักของเส้นได้นะครับ เราอยากจะให้เส้นของตารางเนี่ยเป็นเส้นที่มีความหนา หรือเส้นที่มีความบางก็เซตตรงนี้นะครับ แล้วก็ pen color ครับ ใส่สีของตัวปากกาที่ใช้ในการวาดตัวเส้น สมมุติว่าผมจะใส่สีส้มนะครับ ผมก็คลิกที่ pen นะครับ เดี๋ยวนะนะครับ ก็สามารถ set up ได้นะครับ ขอลองดูหน่อยโอเคนะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือแถบเมนูที่เป็น table นะในการจัดการ table ต่อมา picture ครับ picture เนี่ยเราสามารถเอารูปจาก this device นะครับ เอารูปจากในคอมของเรานะครับ mobile device ก็คือในมือถือ OneDrive นะครับ หรือ stock image ที่เราเคยเก็บไว้ หรือว่าจาก Bing Picture ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปลากรูปมาวางในหน้าจอนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันในการจัดการรูปนะครับเนาะส่วน shape อันนี้ก็ทำแล้วนะครับในการที่เราวาดตัวนี้ขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นเขายังมีไอคอนครับ อันนี้จะช่วยให้งานเราง่ายมากขึ้น พอมาเป็น 365 มันออนไลน์เนาะ เนี่ยเราสามารถมีไอคอนจำนวนมหาศาลให้เรา search เลย สมมติว่าผมต้องการไอคอนที่เป็นรูป phone โทรศัพท์ เนี่ยผมก็พิมพ์ไปมันก็มี phone มาให้ผมเลือก ผมก็เลือก phone อันนึงอ่ะผมเลือกอันนี้ insert ผมได้รูป phone มาแล้วอันนึง เอามาใช้ในสไลด์นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยว phone เนี่ยนะครับ กดมาที่เมนูกราฟิกนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ กดที่กราฟิกตัวนี้แล้วเราก็เลือกสีตามธีมสไลด์เนาะ บางทีเราทำสไลด์เราเป็นธีมสีเหลืองอ่ะเปลี่ยนสี ก็ปรับได้ อันนี้ก็จะช่วยให้งานสไลด์เราอะง่ายมากขึ้นในการเอาพวกไอคอนต่างๆมาใส่นะครับ ในส่วนของ Insert เนาะ Smart Art นะครับก็ยังมีครบนะครับ ซึ่ง Smart Art เนี่ยนะครับฝึกใช้บ่อยๆ ก็จะมีประโยชน์มากในการทำพวกอินโฟกราฟิกที่อธิบายขั้นตอนวงจรลำดับต่างๆนะครับ แล้วก็จัดการกับรูปกราฟิกได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเอาตามที่เราต้องการนะครับ อยากได้แบบไหนก็เลือกแล้วก็ใส่ fill ข้อมูลลงไปก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับ Smart Art นะครับ นะครับลิงก์ครับลิงก์เอาไว้ใส่สำหรับข้อความเนาะเดี๋ยวผมคลิกขวา new slide ใหม่มาอันนึงก่อน สมมตินะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ลิงก์ในข้อความได้กดเอาเมาส์ drag ข้อความไว้แล้วก็กด ลิงก์ นะครับแล้วมันบอกว่าโอเคข้อความจะโชว์คำว่า test นะ แล้วคุณต้องการที่จะให้มันลิงก์ไปไหนตรงนี้ครับ ผมลิงก์ไป google.com สมมติกด insert เข้าไปปั๊บนะครับ ข้อความ test ผมจะกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้ เดี๋ยวนะซูมออกมาก่อนเป็นสีฟ้าแบบนี้ นะครับถ้าเราอยากจะคลิกก็คือกด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับสังเกตนะอันนี้ผมปล่อย Ctrl กด Ctrl เมาส์จะกลายเป็นรูปนิ้วแล้วเมื่อผมคลิก มันก็จะเปิดเว็บ นะครับ ผมใช้ Net2 อยู่นะครับมันก็เลยเด้งมาที่หน้านี้ นะครับ ความจริงมันจะต้องไปที่ Google ใช่ไหมผมลองกดใหม่ ปึ๊บ มาละ Google นะครับ โอเค นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการใส่ลิงก์เนาะนะครับ Text Box ครับ Text Box ก็คือคลิกแล้ววาดเลย ก็จะได้กล่องมาเอาไว้พิมพ์ข้อความ นะครับเนาะแล้วก็พอพิมพ์ข้อความปุ๊บ Text Box ก็เป็นกับเหมือนกับ shape หนึ่งนะครับสามารถใส่ สีเทสีใส่ได้ นะครับ ใส่สีเทาสมมตินะครับ ใส่เส้นขอบได้นะครับ แบบนี้ นะครับเส้นขอบผมอาจจะเล็กไปหน่อย เพิ่มเวทเข้าไป สีอย่างเงี้ยนะครับอาจจะได้เห็นชัดๆอย่างเงี้ย นะครับดังนั้น text box ก็เหมือนกับไอตัวกล่องตรงเนี้ยที่เราเอาไว้พิมพ์นี่แหละมันก็คือ text box อันเดียวกันนะครับ Footer ครับ footer ก็คือเอาไว้จัดการกับส่วนท้ายของสไลด์นะครับตรงนี้เราสามารถใส่ได้ตัว footer อย่างเช่น ใส่ว่าใครเป็นคนทำสมมติว่าผมเป็นคนทำมิสเตอร์สกร อย่างนี้ นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกว่าโอเคสไลด์เนี่ยนะครับใครเป็นคนทำแล้วก็ข้อความเนี้ยก็จะ ปรากฏกด apply to all ปุ๊บนะครับมันก็จะปรากฏอยู่ทุกๆสไลด์เลย นะครับ สังเกตนะตรงนี้ข้างล่าง นะครับปรากฏอยู่ทุกๆสไลด์ได้เลยนะครับใส่ slide number ไหมติ๊กถูกเข้าไปก็จะมีเลขขึ้นมาให้ละ นะครับ Don't show on title slide ครับสไลด์หน้าแรกเนาะส่วนใหญ่เราก็จะ ไม่ค่อยโชว์นะ เราก็กด don't show มันก็จะไม่โชว์อะไรเลยเพราะว่าหน้าแรกเราจะโฟกัสแค่ชื่อ ของ presentation นะครับที่เหลือก็ค่อยโชว์ก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับในการที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับคอมเมนต์ครับก็ยังมีคอมเมนต์ที่เอาไว้ใช้ในการปรับแต่งสมมุติว่าเรา ทำไปปุ๊บแล้วเราก็ไปให้ คนอื่นในการตรวจสอบให้เรานะครับเขาอาจจะคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์มาเลย แก้ไขสี ให้เหมาะสม กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับก็จะมีคอมเมนต์มาให้นะครับ เวลาเราเอาเมาส์มาชี้ที่คอมเมนต์ก็จะมี drag จะมีกรอบมาบอกว่าอ๋อเขาคอมเมนต์ตรงนี้ สมมุตินะครับ test เนี่ยผมอยากจะคอมเมนต์ test แล้วผมก็มากดที่เอาเมาส์ drag จุดที่อยากจะคอมเมนต์กดคอมเมนต์แล้วก็ ลิงก์ ไม่ถูกต้อง ส่งเข้าไปอย่างนี้ครับเอาเมาส์ชี้ก็จะเห็นว่าโอเคนะครับแก้ไขตรงไหน นะครับ ทีนี้ก็คนแก้ไขก็แก้ไขไปครับผมขอปิดตัวนี้ก่อนเนาะ คนแก้ไขก็แก้ไขไปแก้ไขเสร็จแล้วนะครับก็มากดตรงนี้แล้วก็กด resolve thread ก็คือแก้แล้วจบ ตรงนี้แก้แล้วก็ resolve แก้แล้วเรียบร้อย นะครับเสร็จละ นะครับในส่วนของ insert เนาะ audio นะครับแทรกเสียงได้ออนไลน์วิดีโอแล้วก็ใส่ add on ได้แต่ว่า add on เนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือน plug in เสริมซึ่ง Office 365 ไม่อนุญาตให้ user เพิ่มเองนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับเป็นบัญชีที่มีกฎการใช้งานร่วมกันดังนั้นการเพิ่ม add on มันจะส่งผลต่อทุก account ดังนั้นเราก็เลยล็อกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มา draw ครับ ขอ new slide ใหม่ นะครับ draw นะผมขอลบไอ้ text box ออกให้หมดเลยนะครับให้มันเป็นหน้าจอเปล่าๆ draw เนี่ยนะครับเป็นเมนูที่เอาไว้ให้เราวาดรูปทรงโดยที่เราวาดขึ้นมาเลยโดยใช้เมาส์วาดเลยนะครับโดยเช่น ผมกดดินสอนะครับแล้วผมก็วาด วงกลม ที่ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ขึ้นมานะครับ วาดเสร็จแล้วนะครับผมอาจจะ วาดรูปสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะ อันนี้มันเป็นเหมือนปากกาไฮไลท์นะวาดรูปดาวโอเค วาดแล้วนะครับนี่ก็คือลักษณะของการ draw ให้เราวาดอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับแล้วเราก็สามารถ จัดการกับวัตถุพวกนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เราวาด นะครับ แล้วก็มีเมนู ตรงนิ้วตรงนี้นะครับเอาไว้ให้เรา วาดแบบฟรีสไตล์ได้โดยที่มันก็จะยึดว่าตอนนี้เราเป็นใช้โหมดปากกาไหนอยู่นะครับกดยางลบเพื่อลบ นะครับ แล้วก็มีเมนูตรงนี้ครับ Lasso Select อันนี้เป็นเมนูที่เอาไว้ให้เราเลือก drag เลือกเอาเมาส์เหมือนกับเวลาเราเอาเมาส์ลากครอบอะไรบางอย่างนะครับ ครอบวัตถุที่เราจะจัดการกับมันนะครับแต่วิธีการครอบมันจะประหลาดหน่อยก็คือเวลาเรา drag ประจำใช่ไหมเราก็จะคลิกที่มุมหนึ่งแล้วก็ลากมาอีกมุมหนึ่งแล้วเราก็ปล่อยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็คือต้องคลิกให้มันไป อย่างเช่นจากบนไปล่างหรือจากซ้ายไปขวาก่อนอย่างเช่นอันนี้คือจากซ้ายไปขวาเนาะตรงนี้คือซ้ายตรงนี้คือขวาผมก็คลิกจากซ้ายลากเส้นตรงมาทางขวาปุ๊บแล้วผมก็ค่อยดึงเมาส์ลงมาครับให้มันครอบดึงลงมาครอบแล้วปล่อย อันนี้คือการใช้ตัว tool ตัวนี้นะครับเราอาจจะใช้วิธีการดึงจากบนลงมาล่างแล้วค่อยเหวี่ยงมันขึ้นไปครอบ ก็เลือกวัตถุได้ นะครับแต่ถ้าเราครอบไม่หมดเนี่ย นะครับหรือครอบไม่ได้เป็นส่วนใหญ่อะมันจะเลือก ไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้ แต่ถ้าเราแบบครอบเยอะๆ ต้องเยอะขนาดไหนเนี่ยอย่างเงี้ยได้ นะครับอ่ะอันนี้ก็ไปลองเล่นดูเนาะแต่โดยส่วนใหญ่ผมมองว่า เราสามารถเอาเมาส์คลิกมันเลยได้อะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกัน แต่ว่าแสดงออกให้เห็นว่าโอเค มันมีวิธีการลักษณะนี้อยู่นะครับ อ่ะ ดีไซน์ครับดีไซน์นี้เป็นการจัดการเรื่องของดีไซน์ของ template ของตัวสไลด์ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถเลือก template ซึ่ง template พวกนี้ก็เปลี่ยนกับ template พื้นฐานที่มีมาให้ ใน Office ที่อยู่บนคอมปกตินะครับเนาะตรงนี้ก็เลือกธีมได้slide size ครับ จัดการไซส์เป็น 4 ต่อ 3 หรือเป็น 16 ต่อ 9 อันนี้มีผลมากนะครับ เราจำเป็นต้องทราบก่อนว่า ปลายทางของตัว presentation ที่เราจะไปนำเสนอเนี่ยนะครับ อัตราส่วนของหน้าจอเป็นแบบไหน เป็นแบบ 4 ต่อ 3 หรือเป็น 16 ต่อ 9 นะครับ 16 ต่อ 9 ก็จะเป็นแบบที่เลือกใช้อยู่เนี่ย มันจะกว้างๆหน่อย นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 4 ต่อ 3 นะครับ มันก็จะบีบสองข้างเข้ามา มันจะค่อนข้างเป็นเหลี่ยมหน่อยนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่เนาะจะเป็น 16 ต่อ 9 เหมือนกับจอคอมพิวเตอร์ทั่วไปจะเป็น 16 ต่อ 9 ละนะครับ background ก็เลือกสีได้ สีเป็นสี พื้นหลังเป็นสีนะครับ หรือว่าพื้นหลังเป็นรูปภาพก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จัดการได้ ต่อมา transition ครับ transition คือส่วนที่เอาไว้จัดการเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้าสไลด์นะครับ เราสามารถเลือกเป็นแบบ morph นะครับ เป็นแบบ cut เป็นแบบ fade เป็นแบบ push อ่ะเดี๋ยวลองดูแบบที่มันเห็นชัดๆ เป็นแบบ fade แล้วกัน แบบ fade นี่นะครับก็คือการเลื่อนนะครับ ซึ่งทุกๆtransition ที่เราเลือกเนี่ยมันจะมี option ให้เราเลือกว่าโอเค มันจะ fade แบบ smoothly หรือว่า through back อ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะผมเลือก fade แบบ fade เนาะแล้วก็เลือก smoothly นะครับ วิธีการ test ก็กด ตรงมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ มันจะมี slide show ปุ่มนี้อยู่นะครับ ก็สามารถกดเพื่อดูได้ คลิกไปปั๊บ มันจะค่อยๆกางขึ้นเนาะ นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวลอง push แล้วกัน push ปุ๊บดู option ครับ มันมีแบบ from bottom ก็คือจากข้างล่างขึ้นมานะครับ from left จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้าย จากข้างบนลงมาอาจลองจากข้างล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตัวนี้ เห็นไหมมันลอยขึ้นมานะครับ ไอ้คำสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ มันเหมือนกับมันมี option ที่สร้าง subtitle เนาะนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเรายังไม่สนใจสีเหลืองตัวนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นการเลื่อนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นะครับ ตอนที่เรากดนำเสนอซึ่ง ทุกๆวัตถุก็จะ ไม่ใช่ทุกๆวัตถุสิขออภัย ทุกๆ transition ก็จะมี option ของตัวเองให้เราเลือกนะครับ อย่าง shape แล้วก็เนี่ยเลือกเป็นรูปอะไร นะครับ เป็น diamond อ่ะกด มันจะเป็นรูป diamond นะเนาะแต่ว่าบางมันเราเทสีขาวไว้มันก็เลยมองยาก นะครับ Duration ตัวนี้เป็นสิ่งที่บอกว่า effect transition ในการที่จะเข้ามาในสไลด์เนี่ยจะให้เวลาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น 0.8 ก็คือตั้งแต่กดเริ่มจนกระทั่งหน้าจอโชว์เสร็จสมบูรณ์พร้อมนำเสนอเนี่ยใช้เวลา 0.8 วินาที อันนี้ก็เอาไว้ปรับได้ นะครับก็ควรจะปรับเอาไว้ไม่ให้มัน ช้าจนเกินไป มันจะทำให้การ Presentation เราอะเวลาเราจบสไลด์อะเราต้องมายืนกอดอกรอให้มันทำเอฟเฟกเสร็จเนาะบางทีตรงนี้อาจจะปรับให้มันต่ำๆก็ได้ นะครับ ต่อมา Animation ครับ Animation เนี่ยเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ในการจัดการกับการขยับของวัตถุนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีความเรียบง่ายมากกว่าตัว Office ที่อยู่บนคอมมากนะครับ อย่างเช่น นะครับ ผมคลิกที่วงกลมอันนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ แอนิเมชันที่ให้เลือกสีเขียวคือ entrance คือจังหวะเข้า นะครับ สีเหลืองคือจังหวะเน้นก็คือเข้ามาแล้วอยากจะเน้นมันให้มันเด่นเป็นพิเศษ สีแดงก็คือออก นะครับ สีเขียวเข้าก็คือเริ่มจากไม่มีแล้วจบที่มันปรากฏขึ้นมา สีเหลืองก็คือมันปรากฏอยู่แต่มันจะเด่นขึ้น สีแดงก็คือเริ่มจากมันปรากฏอยู่แล้วจบที่มันหายไปนะครับลองเขียวดูอย่างเช่น fly in นะครับ แล้วก็กด slide show นะครับ มันเป็นเอฟเฟกที่เราต้องคลิกนะ ผมคลิกทีนึงปักลอยขึ้นมา fly in นะครับ อย่างนี้ นะครับ ต่อมาอีกรูปหนึ่งนะครับ ผมอาจจะ เอามาเป็น rise up นะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันกด present นะครับ คลิกครั้งแรก fly in คลิกครั้งที่ 2 rise up ลอยขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ อันที่ 2 ผมว่ามันเหมือนกันเกินไปเอาเป็นอย่างอื่น เอาเป็น clicker board checkerboard นะครับ ลองดูซิ checkerboard effect เป็นยังไง กดคลิกปุ๊บ fly in โผล่ขึ้นมาเป็นตารางหมากรุก นะครับ ขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับ ก็พอมันมาแล้วปุ๊บผมก็จะเน้นเนาะผมจะย้อนกลับมาเน้นตัวสีที่เป็นวงกลม เน้นให้มัน spin ให้มันหมุน นะครับลองดู นะครับ หมุน แล้วก็เป็นวัตถุอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถ เล่นกับตัว ลำดับการขยับได้นะครับ โดยลำดับการขยับนะครับ มันจะมีเลขห้อยอยู่เนี่ย1กับ2นะครับ1กับ2 1กับ2บอกอะไรเราครับ1ก็คือทำก่อน2ก็คือทำหลัง แต่ถ้าอยากจะให้2ทำก่อนก็มาเราอาจจะคลิกที่1แล้วก็กด move later ตรงเนี้ยเพื่อให้มันกลายเป็นเลข2นะครับ หรือกด move early ให้มันทำเร็วขึ้น มันก็จะกลับมาเป็นเลข1เราสามารถใช้ปุ่มตรงนี้ในการ เพิ่มลำดับหรือลดลำดับของมันได้ในการจัดการแอนิเมชันนั่นเองนะครับ ต่อมา slide show ครับ slide show ตรงนี้เป็นเมนูที่เอาไว้จัดการเวลาเราทำสไลด์เสร็จแล้วแล้วเราจะเอาไปนำเสนอนะครับ From beginning ก็คือการนำเสนอตั้งแต่หน้าแรก นะครับ From current slide ก็คือการนำเสนอในหน้าที่เราเปิดอยู่ณปัจจุบันนะครับ Present in Team อันนี้ทำงานเชื่อมโยงกับ Microsoft Teams นะครับ Present Live ก็คือ Present แล้วก็สร้างลิงก์เป็น Live ให้ผู้อื่นเข้ามาดูได้ นะครับ Always use subtitle อันนี้ก็คือที่มาของไอ้สีเหลืองผมที่มันเด้งขึ้นมา ผมติ๊กออกไปแล้วนะครับ ผมลองนำเสนอดู นะครับเห็นไหมเทคสีเหลืองข้างล่างหายไป นะครับ รีวิวครับรีวิวเป็นในส่วนของเมื่อเราทำ presentation เสร็จแล้วเราก็จะมาตรวจสอบมันว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับรีวิวก็จะเป็นการมาเช็คสไลด์นะครับ เป็นการเช็คว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับเช็ค accessibility นะครับ เช็คการเข้าถึงมีอะไรที่จะทำให้มึนงงหรือเปล่า ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือว่า missing alternative text ไม่มีข้อความที่สื่อความหมายเลยอะไรอย่างเงี้ย มีแต่คำที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว รีวิวเนาะนะครับ Mark all as read show change ก็คือเอาไว้เช็คว่าโอเค เช็คว่าทุกอย่างเราอ่านแล้วนะ show change ก็คือแสดงความเปลี่ยนแปลง comment ก็เหมือนคอมเมนต์ที่พาทำตอนแรกนะครับ ที่ ใส่คำคอมเมนต์แบบนี้ได้ นะครับ แล้วก็ไปยังคอมเมนต์ก่อนหน้าคอมเมนต์ถัดไป show comment นะครับนี่ก็เป็นส่วนของคอมเมนต์ นะครับ view นี่นะครับ อันนี้ก็เอาไว้แสดงของโน้ตนะครับ เราสามารถใส่โน้ตได้นะ เวลาเราจะไป Presentation เราใส่โน้ตได้ นะครับ Slide sorter อันนี้ก็จะโชว์สไลด์ทั้งหมดเอาไว้เผื่อเราอยากจะโยกสไลด์ ให้อะไรมันมาสลับข้างหน้าข้างหลังกัน นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อ กด normal กลับมาที่หน้าหลัก นะครับเนาะ แล้วก็มีการซูม การ fit to window อันนี้ก็สามารถจัดการได้ นะครับ เมื่อเราทำสไลด์เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถ presentation ได้เลย หรือเราจะแชร์ครับ เราสามารถแชร์โดยการ แชร์ไปให้คนอื่นเข้ามาแก้ไขได้นะครับ หรือว่าแชร์ผ่านลิงก์นะครับ ให้คนอื่นเขาเข้ามาถึงตัวไฟล์งานของเราได้ นะครับ แล้วก็ manage access ได้นั่นเองลองกดแชร์ดู นะครับ แชร์ปุ๊บแล้วใส่เมล นะครับ ใส่เมลแล้วเนี่ย anyone link can edit เราจะให้เขาแก้ไขได้ไหม นะครับ can edit หรือ can view นะครับ จะให้เขามาแก้ไขได้หรือจะให้เขามาดูได้อย่างเดียว อันนี้เราก็ set up ได้ตรงนี้ นะครับ เราอาจจะ add ให้เพื่อนของเราเนี่ยที่อยู่กลุ่มเดียวกันมาแก้ไขได้ แต่ว่าให้คนอื่นๆเนี่ยมีสิทธิ์เพียงแค่เข้ามาวิวได้ เข้ามาดูได้เพียงอย่างเดียว แล้วก็ แก้ ทำการตั้งค่าได้ตรงนั้นที่ผมได้บอกไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็อาจจะเป็น ถ้าเรา Present ออนไลน์แล้วก็กด Present ตรงนี้ แล้วก็เริ่มต้น Present ได้เลย นะครับ แต่ถ้าหากเราอยากจะได้ไฟล์ไปใช้แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็อาจจะ Save as ก็ได้ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเซฟเป็นดาวน์โหลดลงมาเป็น PDF นะครับ ดาวน์โหลดมาเป็น PDF หรือเป็น PowerPoint หรือเป็น ODP ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ format หนึ่งเนาะที่เขาใช้จัดการกับไฟล์ PowerPoint แต่ว่าในประเทศไทยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หลักๆ เราก็จะใช้แค่ PDF กับ PowerPoint แค่ 2 อันนี้นะครับ นอกจากนั้นยังดาวน์โหลด as image ได้ เซฟมาเป็นรูปภาพได้อีกด้วยนะครับ อ่ะโอเค นี่ก็คือทั้งหมดของ PowerPoint 365 นะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับ ก็จะเหมือนกับ PowerPoint ที่ทำงานอยู่ใน Windows เลย แต่ว่ามีการตัดฟีเจอร์ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็เพียงพอต่อการนำเสนอนะครับ Presentation ที่เราต้องการนำทำอย่างรวดเร็วนำเสนออย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับ มีแค่เว็บเบราว์เซอร์เพียงตัวเดียวก็สามารถจบงานได้นะครับโอเคนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเรานะครับในการนำไปใช้นะครับในการทำให้ชีวิตในการเรียนดียิ่งขึ้น ในการใช้ชีวิตดียิ่งขึ้น เพิ่มคุณภาพในการทำงานนะครับสำหรับผมนะครับ อาจารย์สกรก็ขอจบนะครับการสาธิตนะครับรีวิวการใช้งาน PowerPoint 365 แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ